chorkim Chess วันนี้เสนอตอน
และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่สนใจหมากรุกสากลวันนี้เรามาลุยกันต่อนะครับในเกม
สวัสดีค่ะ
Blitz ห้า นาทีนะครับที่ chess dot com นะครับ
ลุยเลย
เอาละครับเราได้เล่นเป็นข่าวนะครับโอ้เจอรูป Alekhine's Defense นะครับอ่า ก็เป็นรูปที่ ปล่อยให้เรายึด center นะครับแล้วก็ในลายนี้เราเล่นเล่นลายที่เรียกว่า Exchange Variation นะครับ โดยอ่า เอา pawn กินนะครับ ทีนี้เขาเดินลาย ดี ห้า มาเลยนี่ ผม จริงๆผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับตอนนี้ ไม่ไม่แน่ใจว่าไฟดำนั้นเดินถูกต้องหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่ถูกต้องนะครับ ทีนี้ผมเดิน เช็คก่อนนะครับเช็ค ด้วยบิชอป
โอเค
กัน บิชอปมานะครับที่ จี สี่ นะครับแล้วก็ทีนี้เขาจะมี บิชอปที่ passive นะครับ ผมถอยกลับมาที่ ดี สาม นะครับ อันนี้มันเหมือนกับลายที่เรียก ลายหนึ่งใน Caro-Kann เลยนะครับเพียงเพียงแต่ว่า transpose ตำแหน่งเฉยๆนะครับ เป็นลายที่ผม advance pawn ซี ห้า ไปก่อนนะครับ อาทีนี้ มันก็มีจังหวะเดินแต้มนี้นะครับ
โอ้โอ
อืม ผมน่าจะเดินอะไรไม่ถูกต้องนะครับอ่ะกินไปก่อนครับ ทีนี้อ่า ผมเดินต้องเดินควีนนะครับ ขึ้นมา อ่าจริงๆผมน่าจะช้าไปตาหนึ่งนะครับ เพราะว่าไปเดิน เอช สาม ตานี้นะครับ อ่าทีนี้เขาเดิน อ่า เดินมากดดันเราน่าดูนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ดีแต่เขาเอาบิชอปมา pin นะ ถ้าผมเดินไว้ก่อนละกันให้ pin ในเล่นๆนะครับ นี่ครับที่ผมกลัวนะครับ เพราะเรามี rook ซี หนึ่งนะครับ อ่า rook ซี หนึ่งไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยว เตรียมที่จะ castle นะครับ
หนีก่อนหนีก่อน
อ่า castle ก่อนนะครับเพราะว่าเขายังไม่มี ไม่มีตัวอะไรมาเพิ่มนะครับอันนี้มีแค่บิชอปมา pin เฉยๆอ่าเดี๋ยวผมอาจจะเดิน อะไรมาช่วยดี มี rook ซี สอง อ่า มีแบบนี้มา ต้องกินนะครับกินได้บิชอป ทีนี้เราเดินอะไรดี มี knight มา จี ห้า นะครับ มากลับมากินเขาเดิน pawn มา defend นะครับ ไม่ดีครับ ตานี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้า queen ออกจากตา pin กันนะครับ ซึ่งอาจจะต้องเดิน rook ตานี้ก่อนนะครับ ถ้าผมเดิน queen นี่เขามีบิชอปมาจิ้มนะครับ นี่นะครับเขารีบเอาอ่า knight มา แล้วก็จะมี rook มาอีก
อันตรายมาใกล้แล้ว
โอ้ แก้ยังไงเอ่ย ผมลองแบบนี้ดูนะครับ เพราะว่า king เขายังอยู่กลางกระดานนะครับ ลองเล่นแบบนี้นะครับ ให้เขากินแล้วก็ ผมจะได้มีทีที่จะเดิน queen หรือว่า ได้ tempo ในการไล่ queen นะครับ อ่า เขาเดินแบบนั้นไปแล้วนะ ให้ผมลบตา pin กันนะครับ แล้วก็มี threat ที่จะกิน pawn ที่ อี สี่ นะครับ ซึ่งฟรีอยู่นะครับ
โอเค
อ่า ทีนี้เขาอาจจะมีบิชอปกินเลยนะครับ กินเลย อ่า เขา knight มาอีก knight มากินบิชอปเรา อืม วุ่นวายมากนะครับท่านนี้
วุ่นวายชะมัด
โอเคให้กินนะครับ ผู้เล่นท่านนี้มาจากอาหรับเอมิเรตส์นะครับ แล้วก็เลือกที่จะเอา queen กิน เดี๋ยวนะผมมี defend ด้วย queen ก่อนนะครับ เพราะมี knight ที่จะกินบิชอปเราได้นะครับ ทีนี้ผมอาจจะมี rook มาไล่ queen นะครับ แต่ว่าเขามีอ่า queen กินกินนะครับ อ่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ทีนี้ผม เปลี่ยนตำแหน่งของบิชอปดีกว่า ครับ อันนี้ดำน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่านี่ครับมี มาคอมด้วย ตอนนี้เราไล่ queen กันนะครับ ได้ได้ทีไล่นะครับ ทีนี้เขาต้องหลบตานี้หรือตานี้นะครับ หรือแม้แต่มาตานี้ ซึ่ง มา ดี สาม นี่เพื่อที่จะบังคับแลก queen นะครับ แล้วก็ยัง ทำให้ผมยังกิน knight ที่ บี สี่ ไม่ได้ อ่า เขามาเลือกที่มาที่นี่แทน เออเราได้ไล่อีกนะครับ
อดทนไว้
ผมลองแบบนี้นะครับ บิชอปไล่ rook ก่อนนะครับ แล้วก็มีบิชอปมาจิ้มที่นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้า queen มาผม ผมยังไม่แลกด้วยนะครับ ไม่อยากแลกด้วย อ่า โอ้เขาเดิน รุกมาดีครับ อ่าไล่ queen นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ถ้าเข้ามานี่ผมมานี่นะครับ อ่าอย่างดีที่บิชอปเขายังไม่ค่อย active ครับ
เจ๋ง
แล้วก็ knight เราก็ยัง ต้อง มีเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ผมอาจจะมาที่ เอฟ หนึ่ง หรือว่ามาที่ อี สาม นะครับ หรือแม้แต่ จี สี่ อี ห้า นะครับ อ่าเขาอนุญาตให้เรากิน ที่นี่ กินไว้ก่อนนะครับ
กินซะเลย
แล้วก็ขู่กินบิชอปด้วย อ่า ผมขอในมาคอมครับ คอม ลุกแล้วก็อ่า อ่าจำเป็นนะครับ จำเป็นต้องกลับมา passive นิดนึงนะครับ เพราะว่า เขายังมี threat ที่ back flank เราด้วยนะครับ อ่า queen กลับมา defend โอเค เขาจะมาเอา rook มานี่นะครับ มานี่ผมก็อาจจะ ไปนู่นนะครับ ทีนี้ ยอมแลกแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้ได้ pawn queen มาตัวหนึ่งนะครับ pawn ที่สำคัญด้วยเพราะว่าเป็น อ่า เป็นอ่า passed pawn นะครับ เอาใส่ passed pawn นะครับ ตัว ตัวริมเส้นนี่นะครับ คือถ้าปล่อยไปจน end game นี่ น่าจะอ่าไม่ค่อยดีนะครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นต้องรีบแลกก่อน ตัวริมเส้น สามารถยิงเข้าประตูได้เลยนะครับ หมายถึงว่า ช่วยในการโปรโมทได้นะครับ เพราะว่า อ่าเดี๋ยวเขาจะมาเทียบที่นี้ เราทำไงดีเรา attack เขาก่อนนะครับ ไม่ให้เขามีเวลานะครับ อ่า ทีนี้เรา อย่างนี้บ้างครับ ดูว่าเขาทำไงครับ คือถ้าผูกงี้ก็จะมาบังลายของอ่านี่นะครับมาบังลาย ทีนี้ผมคิดว่าเราบิชอปก็ยืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะอ่ะลองแบบนี้ดูนะครับ ทิมไล่ลุกดื้อๆนะครับ ให้เขากิน <laughs> แต่ว่าเขาไม่กินนะครับ ไม่กินเราถอยกลับมาที่เดิม ทีนี้เขามี อ่านี่ครับ เปิดมาไล่ อ่านี่ครับ มาขอแลกด้วยนะครับ ไม่แลกนะครับ ใจแข็งจริง หลบนะครับ หลบคิงก่อน โอ้ เช็คก่อนนะครับ โอ้ย ต้องเอาคิงหลบก่อนนะครับ เพราะว่าติดเมจอยู่นะครับ
พลาดจนได้
โอเค เขาไม่กินลูกแล้วนะครับ โอ้ โอ้ยังดีมีตาหลบนะครับเนี่ย เช็คก่อนนะครับ <laughs> เกมนี้สมควรแพ้มากๆนะครับ มีระฆังมาช่วยไว้นะครับ เออ นี่นะครับ เขาเนี่ยเพราะว่าโดนตาพินอยู่นะครับ เรามาค่อมพอดีลุกกับบิชอปนะครับ จริงๆถ้าเอาชัวร์ก็คือเขาก็กินลุกเราก็ได้นะครับ เพราะว่า อ่า ถ้าผม ผมไปหลบลุกสมมติมาที่นี่นะครับ เขาก็อาจจะกินเช็ค อ่า คิงผมต้องลงอย่างเดียวครับ ทีนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ อ่า ทีนี้เราเรตติ้ง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ครับ ลองอีกสักเกมนะครับ
ลุยเลย
อ่าเจอผู้เล่น International นะครับ ไม่บ่งบอกสัญชาติครับ อันนี้ ผมรับด้วย Slav Defense นะครับ ก็เขากินเป็น Exchange Variation นะครับ ก็เป็นลายที่ อ่า ถ้าเดินดีๆ นี่ฝ่ายดำมีโอกาสเสมอเยอะนะครับ
จัดว่าจ๊าบ
แต่ว่าเขาเลือกลายนี้เพราะว่าเขาน่าจะชำนาญนะครับ อ่า เขาเลือกที่เดินลุกมา ซี หนึ่ง ก็เป็นลายที่เล่นได้นะครับ ไอเดียผมก็คือ บิชอปตัดไนท์อย่างเดียวครับ แล้วก็ อี หก บิชอป ดี หก นะครับ กินแลกกันนะครับ อ่า เขาเดินมาแบบนี้ แบบนี้
ไอเดียคืออะไร
อืม หรือว่าต้องถอยอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ คือผมไม่ค่อยเจอคนเดินลุก ซี หนึ่ง นะครับ อ่า ถ้าผมผูกเขามี queen มานี่นะครับ เพราะว่าผมถอยมา defense แบบ passive นิดนึงนะครับ
เหนียวเข้าไว้
แล้วก็อาจจะ ใน เอช ห้า นะครับ กินบิชอปตัวนี้นะครับ แล้วก็ อ่านะครับ แต่ว่าพอตัวนี้จะจะขาดนะครับดังนั้นผมอ่าเขาเลือกที่จะเดิน เดินนี่ครับ เพื่อ activate bishop ทีนี้หมากเราจะ passive นิดนึงนะครับ เพราะว่า bishop เราไม่ได้ออกนะครับอ่าอยู่ในโครงสร้าง pawn ก็เป็นปัญหานิดนึงนะครับสำหรับ bishop ตัวนี้แต่จริงๆก็เป็นทำหน้าที่ defense ในตอนนี้ครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับเลวร้ายนะครับ พอเล่นได้
Work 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 ผมว่า
อ่า
work
เดี๋ยวต่อไปก็ไอเดีย rook สี่แปดนะครับ บี ห้า Knight เอ ห้า แล้วก็ Knight ซี สี่ นะครับ แล้วก็ถ้ามีจังหวะก็อาจจะเอา Knight มาไล่กินบิชอปตอนนี้ อ่านี่นะครับเขาเอา Knight มาลงแล้วอ่านี่ครับเขามีจังหวะอ่าผมกินก่อนแล้วกัน Knight ตัวนี้นี่ยืนดีมากอ่าผมมีจังหวะกิน knight กันด้วยนะกิน knight knight ที่จะมาลงบ่อเรานะแล้วก็อ่าทีนี้ตานี้ก็น่าสนใจนะครับไล่ queen ไปก่อนก็โอเคเลยนะครับ เพราะว่ามี half open file แต่ว่า center ไม่ได้ถึงกับ open นะครับ เพราะว่าเป็น center ที่ค่อนข้างจะ fix อยู่นะครับก็คือ pawn ที่ center นั้นยืน ยืนชนกันแบบนี้ครับ ก็เป็น center ที่ไม่ได้อันนี้มากนะ
โอเค
อันนี้ยังไงเนี่ย เอาบิชอปมาไล่ผมดื้อๆเลยครับ ผมก็เอ่อถอยนิดนึงครับบิชอปตัวนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะครับมีแบบนี้ด้วยนะครับ ผมเดินนี่เขามีบิชอปกินนะครับ กินไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำไงดีหาที่ยืนให้ knight กันนะครับเออเขาพยายามเล่นนี่นะครับ สร้างความปั่นป่วนครับผมแลกตัวนี้ดูนะ
โอเค
เขากินด้วย queen ไม่ได้นะครับ อ้าว แบบนี้ แบบนี้เขาต้องเอาลูกกินนะครับ กินไม่ก่อนนะครับ บิชอปตัวนี้ active นะครับ Active Queen แล้วก็ เขายังเสียเวลานะครับในการ Defend Bishop ที่ เอ หก นะครับ ทีนี้ผมมีเวลาที่จะขยายตัวนะครับ ก็คือเอา Queen ออกมาเล่น Attack Target นี้นะครับ ก็คือ pawn ที่ บี สอง นะครับ ในเราอนาคตไป อี สี่ นะฮะ
ไปได้สวย
แต่ว่าเขา Bishop เขาจะมาที่นี่นะครับ คอย Defend ในเราหรือแม้แต่ เอฟ สาม เอ่อ ก็ตำแหน่งนี้ รอบนี้นะครับ Attack Bishop ก็ ไปไปนะครับ
ไปเลยไปเลย
ก็จะโอเคนะครับ แม้ว่าเราจะเป็นรองพรแต่ว่า เวลานี้ก็ได้กดดัน นี่ครับ ขู่กินบิชอป ที่นี่ กดไปนะครับ โอ้ยจริงๆผมควรเอาลูกตัวนี้มา อ่า อ้าวเขาพลาดนะครับ เอ้า เดี๋ยว เกือบไปนะเขาจะกินควีนผม
เกือบไปแล้ว
เพิ่งเห็นนะครับ โอ้ผมมาพลาด ไม่ใช่เขาพลาด อ่า หลบตอนนี้ก่อนนะครับ ที่ผมมีในคอมที่นี่นะครับ แต่ว่าเกือบไปแล้วนะครับ ไม่เห็นว่าเขากินควีนเราอยู่ อ่า นี่นะครับ กดดัน ทีนี้เขาก็มาไล่เราไม่ได้ ในเรายืนดีนะครับ จริงๆบิชอปเขา ตอนนี้ยังไม่ค่อย active เท่าไหร่ คือไม่ได้ไม่ได้ทำหน้าที่ที่ดีนะครับ ตอนนี้คอยบัง queen อยู่ ถ้าผมกินตัวนี้คืนได้เมื่อไหร่นี่ น่าจะโอเคมากๆ
ครับผม
ลุกมานะครับ ไอเดียคือเดี๋ยวผมจะมาช่วยที่นี่ คือเขายังขยับบิชอปไม่ได้ อ่า เนี่ยเขาขยับไม่ได้ โอเค กัน ที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็กดกินบิชอปนะครับ ซึ่งเหมือนจะฟรีหรือเปล่า ไม่ยังไม่ฟรี
Let's go.
อ่าเขามีไล่ผมมีเช็คนะครับ เขาปิดผมมาที่นี่ครับ เขาไล่ต่อไม่ได้ ทีนี้ อ่าดีสุดต้องเป็นแต้มนี้นะครับ ทีนี้ผมมีแต้มอ่า นี่นะครับ ไล่ควีนซะเลย นะครับเขาจะตัดสินใจเอาลูกกินนะครับ ลูกกินลูกกิน แต่ว่าติด black rank นะครับตอนนี้ โอ้ อ่านี่นะครับ แท็ก ลุกนะครับ เอ๊ยยังไงต่อดี เข้าไปกดดันครับ แต่ผมมี knight มาที่นี่ครับ แล้วกลับมายืนที่นี่ครับ
เจ๋ง
เพราะว่าเขาเขาตัวตัวคนเดียวนะครับ ลูกตอนนี้นะครับ ตอนนี้เขาจะโปรโมทก็ยังไม่ง่ายนะครับ ก็ยังห่างไกลอยู่ ก็ไม่ไกลแต่ว่าต้องเดินอีกหลายทีครับ แต่ผมจะมี ทีได้ทำก่อนนะครับ knight มาที่นี่ครับ เขาต้องดีสุดน่าจะ queen กลับมา defense ครับ โอ้ โอ้เขา เปิดตานี้นะ เพราะว่ากินไม่ได้ โอเค งั้นเรากลับมา จับกินเลยนะครับ อ่ะ กินกินนะครับ แล้วก็เวลาเขาเป็นรองเรานะครับ นี่นะครับ ตำแหน่งเราดีกว่านะครับ เพราะว่าเขามี weak pawn นะครับ อ่า อย่างนี้ เป็นรองทั้ง position แล้วก็เป็นรองทั้ง ตัวหมากนะครับ โอเค เอ่อ แล้วก็เป็นรอง <laughs> เมื่อกี้จะบอกว่าเป็นรองเวลาครับ ไม่ได้เป็นรอง เอ่อ ตัวหมาก นี่ โอเค โอ้ชนะเวลาไปนะครับ ตอนนี้ เรทเราขึ้นมาเป็น ตอนนี้เรทเราขึ้นมาเป็น สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ค่าอีกหนึ่งแต้มเท่านั้น จะไปถึง สองพันสองร้อย นะครับ
อ้าว ยังต้องสู้กันต่อไป
โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามชมนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ลาก่อนนะ